ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News และมาติดตามเรื่องของกองทัพบกนะคะที่มีการโต้ฮุนเซนอย่าบิดเบือนไทยไม่ใช่ผู้รุกรานนะคะชี้กัมพูชาที่เป็นคนเริ่มก่อนค่ะจากกรณีที่สื่อกัมพูชารายงานว่าสมเด็จฮุนเซนค่ะออกแถลงการด่วนถึงกองกำลังแนวหน้านะคะระบุว่าขณะนี้ตนได้ลงมาบัญชาการรบร่วมกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแล้วและกล่าวหาว่าฝ่ายไทยคือผู้รุกรานได้ใช้อาวุธหนักระดมยิงใส่ฝั่งกัมพูชาพร้อมกล่าวว่าเป็นกลยุทธ์ยั่วยุหวังดึงให้กัมพูชาโต้ตอบค่ะเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการฉีกสัญญาหยุดยิงและทำลายแถลงการสันติภาพพร้อมสั่งให้ทหารกัมพูชาอดทนโดยระบุค่ะว่ามีการกำหนดเส้นแดงสำหรับการตอบโต้ไว้แล้วหากยังไม่ถึงจุดนั้นห้ามหลงกลยิงสวนเด็ดขาดค่ะต่อกรณีข่าวนี้นะคะวันนี้ค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะท่านก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะฝ่ายไทยเนี่ยเชื่อมาตลอดนะคะว่าสมเด็จฮุนเซนคือผู้สั่งการบังคับบัญชาตัวจริงของประเทศกัมพูชาค่ะส่วนประเด็นการบิดเบือนที่พยายามกล่าวหาไทยว่าเป็นผู้รุกรานกลับแย้งกับความจริงนะคะว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนนะคะในการที่นำกำลังพร้อมอาวุธเนี่ยเข้ามาในเขตพื้นที่อธิปไตยไทยในหลายพื้นที่รวมไปถึงการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจำนวนมากบริเวณแนวชายแดนด้วยนะคะโดยในช่วงหยุดยิงค่ะตั้งแต่เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาก็พบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีพฤติกรรมที่ยั่วยุมาโดยตลอดนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้อาวุธทุ่นระเบิดทำร้ายฝ่ายไทยก็มีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนนะคะจนทำให้ฝ่ายรัฐบาลไทยเองเนี่ยขอระงับข้อตกลงร่วมเพราะว่าผลจากการกระทำของฝ่ายกัมพูชากัมพูชานั้นจึงเป็นผู้ที่ฉีกสัญญาต่างๆโดยเจตนาผ่านการกระทำของตนเองค่ะนอกจากนี้นะคะกัมพูชาไม่ได้ใช้ความอดทนจริงอย่างที่กล่าวไว้เลยค่ะเพราะว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะทหารกัมพูชาก็มีการยิงใส่ทหารไทยอย่างโหดร้ายแล้วก็ไม่มีการแจ้งเตือนก่อนนะคะรวมไปถึงตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาก็ใช้อาวุธทุกชนิดโจมตีฝ่ายไทยนะคะด้วยปริมาณที่หนาแน่นมาตลอดซึ่งพบว่ามีพื้นที่พลเรือนได้รับผลกระทบจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะซึ่งท่านโฆษกกองทัพบกก็ยังกล่าวย้ำนะคะว่ากองทัพบกเนี่ยมีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองจนกว่าภัยคุกคามในพื้นที่ชายแดนเนี่ยจะยุติลงค่ะเพื่อปกป้องอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและความปลอดภัยของประชาชนไทยตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศนะคะแล้วก็หลักมนุษยธรรม ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นฝ่ายริเริ่มความรุนแรงแต่มีหน้าที่ต้องตอบสนองต่อการล่วงละเมิดอธิปไตยอย่างจำเป็นและเหมาะสมค่ะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News